น้ำแข็งเกาะอยู่หรือเปล่า
ใช่ อะไรนะพี่นะ
เป็น
ไปซื้อให้น้องคนนี้ อันนั้นน้ำองุ่น กินไหม หนึ่ง
Bangkok Airways
ข้าวตรงไหนสุดอะ
เอ สามหนึ่งเก้า
แล้วจะถามเพื่อ
หนึ่งสามสอง เพื่ออะไร ฮึบ ว้าย เพื่ออะไรครับ แห่งนั้นครับ จอดอยู่ สี่ศูนย์ ไม่ได้ไม่ได้เล่นใช้แล้วครับผม เบื้องหลัง
หนูอยากให้มากเดี๋ยวต้องตั้งตรงนู้นด้วยเพราะว่าหนู
ถ่ายทำละครครับผม แต่ไม่ละคร
ตั้งอันนั้นเยอะ
คุณธรรมให้ใจยธรรม
นะ
เพื่อประโยชน์และความสุขให้ ทุกคนในบ้าน และครอบครัว Bangkok Airways ครับผม เอ เซ Music อาร์ ครับผม ซึ่ง ซึ่งเป็นเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาครับผม จากนั้น ไปถึงสุวรรณภูมิ จุดไฮไลท์สำคัญที่สุด คือประเด็นที่ หายากมากๆครับผม Bangkok Airways Airbus เอ สามหนึ่งเก้า นั้น หนึ่งสามสอง เพื่อจะ เพื่อให้ Take off ความสามารถปลอดภัยให้ ทุกคน และความมุ่งมั่นให้พัฒนาให้ แข็งแรงยิ่งขึ้นไปครับผม ตาม ตามได้ย่า ระทึกอยู่ นะครับ ซึ่งในขณะนั้นที่ เวลา จะ take off แล้ว นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทางนู้นนะ
มาจะถ่ายทางนู้นนะครับ
นู้น
ไทยที่ไทยนะครับผมยาวที่สุดในโลก
อ๋อยาวยาวตรงไหน
มันมันมาจากไหน นี่
เห็นไหม
ไม่ไม่มีใครดูนะครับ อย่าลืมนะครับ
ไม่ได้เปิด
เออ ลืมนะ กูหาใต้
พอเสร็จนี้แล้วไปเลยนะ
เสร็จชุดนี้นะครับผม พอถึง เสร็จภารกิจชุดนี้ นั่น
ระวังแบตเตอรี่หมดนะเวลาไปทางนู้นอ่ะ
เวลาไม่หมดเพียงเท่านี้จบเพียงแค่นี้นะครับ
ไปนะเวลานั้นนะไม่มีใครดูออกไปนะ
จบ จบเพียงแค่นี้
ต้องบล็อกนะ
ไม่ต้องบล็อกอีกต่อไปนะ ใจเย็นนะ เตรียมรอ เตรียมมาแล้วครับผม โอ้ ใจเย็นก่อนนะ ทำให้ ต่อไปครับผม <coughs> นี่ครับ Bangkok Airways ห้ามส่งเสียงดังนะ ใจเย็นไป ออกแล้วครับ เหมือนสไปเดอร์แมน ภาคสองครับ ยืด